สำหรับท่านี้นะคะยังมีหลายคนที่ย่อขาลงไปเหมือนจะทำท่า squat ค่ะ เหมือนอย่างในคลิปเลยเห็นไหมคะว่าเก๋ย่อลงไปเหมือนจะนั่งเก้าอี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ อยากให้ดันสะโพกมาด้านหลังเหมือนอย่างในคลิปค่ะ เหมือนเวลาเราจะเล่น deadlift ใช่ไหมเราก็จะดันก้นดันสะโพกไปด้านหลังเหมือนจะเอาก้นปิดประตู แล้วก็พับตัวลงไปในลักษณะที่หลังยังตรงอยู่นะคะ นี่ดูจากด้านข้างนะคะ เก๋ดันสะโพกไปด้านหลังแล้วก็สะโพกแบบดันกลับมานะคะ ให้เราจินตนาการว่าในขณะที่เราอ่ะดันก้นกลับไปที่เดิมเนี่ย เราเป็นเอาเราเอาก้นแบบ กระแทกให้ตัว kettlebell อ่ะเด้งขึ้นมาค่ะ มือเนี่ยจับ kettlebell ให้แน่นๆนะ ถ้าใครแบบยังไม่เคยทำท่านี้มาก่อนแนะนำให้ใช้น้ำหนักเบาๆก่อนนะคะ หรืออาจจะลองทำตัวเปล่าก่อนก็ได้เพื่อให้รู้จักการพับสะโพกนะคะ อย่าย่อขาลงไปเหมือนจะเล่น squat นะ แต่ให้ทำในลักษณะที่ดันสะโพกไปด้านหลังแล้วก็เด้งสะโพกกลับค่ะ